ว้าว ว้าวดาดาดีดาดาดา อะไรอยู่ในรอยยิ้มมันสดใส อะไรอยู่ในความหวานนั้นจับใจและในวันดีๆนั้นมีอะไร หวานละมุนละไมอยู่ในทุกตอนหวานทุกความรู้สึก ไม่มีวันจางหายไปและให้หัวใจ เก็บความหวานนี้มันอยู่นานๆไว้ หวานละมุนละไม จากใจถึงใจ เหมือนเป็นดังไออุ่นที่ส่งตรงไปหากันจะอยู่ไกลไกล ให้ความหวานนั้นพูดแทนหัวใจ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทาง ดี เอ็ม ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางรายการ YokosoGunma นะครับ ก็มีภาพบรรยากาศงานกฐินวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นผ้าป่าบริวารกฐินที่ Wat Phradhammakaya Gunma ในวันนี้นะครับเราก็มีภาพบรรยากาศช่วงบ่ายเต็มๆกันจนจบงานมาให้ท่านผู้ชมได้ร่วม รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศในงานวันนั้นกันเลยครับผมไปกันเลยครับ
เพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
ครับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็มีพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐินนะครับ ณ Wat Phradhammakaya Gunma ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ หลายวันนะครับ ก็มีเหตุการณ์ฝนตกตลอดทั้งวันตลอดสัปดาห์เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่อัศจรรย์วันหนึ่งนะครับ ที่ ฝนได้หยุดให้ เรานักสร้างบารมีได้รวมตัวกันนะครับ ได้มา ทอดผ้าป่า บริวารกฐินเพื่อสถาปนา Wat Phradhammakaya Gunma นะครับ ซึ่งในพิธีภาคบ่ายของเรานะครับ ก็เป็นขบวน อัญเชิญ ผ้าไตรนะครับ อัญเชิญผ้าป่าบริวารกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยมีน้องๆเด็กดีวีสตาร์นะครับ ได้นำขบวนเข้ามาก่อนนะครับ
ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูก
ในงานนี้ก็มี พี่น้องนักสร้างบารมีทั้งในจังหวัด gunma และ จังหวัด ใกล้เคียงทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่นนะครับได้เดินทางมาร่วมพิธีกันอย่างคับคั่ง มากกว่าสามร้อยคนนะครับ สถานที่พิธีกรรมของเราในปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ เราได้จัดบริเวณด้านนอกนะครับเป็นลานกว้างนะครับซึ่ง ก็ถือว่าได้รับชม บรรยากาศ รอบๆวัดนะครับซึ่งเต็มไปด้วยธรรมชาติที่งดงามนะครับ ในวันนี้ก็มีพี่ๆ หน้าตาใสๆหลายท่านนะครับได้ มา ด้วยความปลื้มปิติยินดีตั้งแต่เช้าเลยนะครับจนมาถึงพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้นะครับทุกท่านก็มีความปลื้มปิติกันทุกๆคนเลยนะครับ
พลังศรัทธาคือสิ่งดี
นี่ก็เป็นพิธีกรชื่อดังหน้าใสจากเมืองไทยของเรานะครับ คุณพี่วีระสุภะนะครับได้เดินทางมาเป็นแขกพิเศษนะครับประจำงานของเรานะครับ ท่านก็ได้เดินทางไปทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่ก็เป็นพี่น้องนักสร้างบารมีในจังหวัดนาโกย่านะครับก็ได้เดินทางไกลนะครับกว่าเจ็ดชั่วโมงนะครับเดินทางจาก ที่ Wat Phradhammakaya นาโกย่านะครับวัดภาวนานาโกย่านะครับได้เดินทางมาร่วมพิธีนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ ขบวนคณะประธานเอก พิเศษสุดนะครับก็ได้ เข้ามาสู่ศูนย์กลางพิธีนะครับ ต้องทำใจหยุดใจนิ่งกันก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาใจของเรามาจรดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะครับ และหลังจากนั้นก็ขบวนก็เริ่มเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความงดงาม นะครับ
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้
ซึ่งก็เป็นภาพที่ ขนลุกปลื้มปิติยินดีนะครับที่ ถือว่าเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์นะครับ ภาพเหล่านี้ก็จะเก็บ เอาไว้ให้เราได้รับชม ในอนาคตข้างหน้านะครับ ต่อมาก็เป็นคณะประธานรองนะครับเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีนะครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย เออเอ โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว โอ้โอ้ อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
ในพิธีกรรมวันนั้นนะครับ เมื่อขบวนผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีหมดแล้วนะครับ ทาง คณะกรรมการนะครับ ได้ เริ่มมองเห็นท้องฟ้านะครับ เริ่มเปิดนะครับ เมื่อท้องฟ้าเปิด ก้อนเมฆสลายตัวนะครับ ก็ ส่งแสง ส่งแสงทองส่องลงมาระยิบระยับสวยงามนะครับในวันนั้น
คือการดิ้นรน
หลังจากนั้นทุกท่านก็ได้หลับตานะครับ
ต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทาง
ได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยนะครับ และ ร่วมกันปฏิบัติธรรมกันกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะ เริ่มพิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดา และกล่าวคำถวาย ผ้าป่าบริวารกฐินนะครับ
แค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้
เท่านั้นทำได้ ฉันคือคน
ฉันคือหนึ่งคน
ที่ทนฟันฝ่า
ที่ทนฟันฝ่า
พลังศรัทธา
พลังศรัทธาคือสิ่งดี
คือสิ่งดีได้มาเท่ากัน
ได้มาเท่ากัน
เหมือนกันทุกที
เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้
เรียกใจที่มี ให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมา
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
ย โอ้โอ้
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝัน
ที่จะได้ร่วมกันสร้างวัด เพื่อเป็นสถานที่ใช้ในการเผยแผ่วิชาธรรมกาย นับเป็นบุญลาภของโยมทุกคน ที่ได้ร่วมกันสร้างมหาทานบารมี ฝากฝังสมบัติไว้ในพระพุทธศาสนา
ถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคล อันประกอบด้วย ท้าวมหาราชทั้งสี่ อธิ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา ปังสุกุระจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
น้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวาร
สาธุ
จีวรัง ไมหังปาปุนาติ ผ้าบังสุกุลจีวร อันมีเจ้าของนี้จงสำเร็จประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ในการบัดนี้
ให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
เข้ากันทุกร้านนะ เออก็วันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคนด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราหลับตารวมใจสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวจะได้รับ
ใจสั่งสมมาดีแล้วทั้งในอดีตที่มาร่วมกระทำในวันนี้และที่ตั้งใจจะกระทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต สัพเพปุเรนตุสังกปา
ตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขีทีลิสนิจังวุธาปนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสห
เตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพ
ขอจงปกปักรักษาให้พบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป ปฏิบัติธรรมคาใดให้มีใจอยู่ใจนิ่งเข้าถึง Wat Phradhammakaya ได้โดยง่ายโดยเรือพันจงทุกประการเทอญ
วางผังให้กับตัวเองแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรากล่าวคำว่ากฐิน gunma ชีตังเมด้วยสามครั้งพร้อมกันนะคะ ให้ลองซ้อมนะคะกฐิน gunma ชีตังเมด้วย อ่าถ้ารวยแรงๆนะคะก็จะรวยเร็วนะคะถ้ารวยไม่ดังไม่แรงก็จะรวยช้านะคะเพราะฉะนั้นให้ดังจากศูนย์กลางกายเลยนะคะดังเลยนะคะดังกว่าไมค์นะคะ ค่ะสามสี่ศูนย์เจ็ดสองกฐิน gunma ชีตังเมด้วย อ่าไม่ได้ยินเลย กฐินกุมะชิตังเม โอเคนะคะ ยกมือกันนี่คือปีหน้ารับอีกคนละกองนะคะ สาธุ
อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับท่านประธานท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับ ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับคือวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับทาง Wat Phradhammakaya Gunma นะครับก็ได้ จะจัดงานลอยกระทงนะครับซึ่งเป็นงานประเพณีประจำปี นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของ Wat Phradhammakaya Gunma ด้วยนะครับก็มีกิจกรรมมากมายนะครับ ก็จะมีการออกร้านอาหารนะครับแล้วก็จะมีการประกวดหนูน้อยนะครับเทพีนางนพมาศตัวเล็กๆนะครับก็ตั้งแต่ เด็กเล็กไปจนถึง สิบสองขวบนะครับ ก็จะมีการประกวดกันบนเวทีนะครับจะมีการออกร้านอาหารมีการประกวดกระทงนะครับแล้วก็จะมีการ ถวายมีพิธีถวายกองทุน เครื่องกันหนาวให้กับคณะพระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีการลอยกระทงนะครับใน สระอโนดาตของเรานะครับที่จะได้ เนรมิตขึ้นมาในวันนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะมีการจุดโคมลอยนะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะครับ งานนี้นะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนจาก นักสร้างบารมีพี่น้อง ชาว ลูกพระธรรม ในเขตจังหวัดกุมมะและจังหวัดใกล้เคียงนะครับซึ่งได้ประชุมหารือกันนะครับที่จะจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ก็ หวังว่างานนี้ก็คงจะฝนไม่ตกนะครับแล้วก็คิดว่า จะมีชาวญี่ปุ่นและชาวไทยมาร่วมงานกันไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับจึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมประเพณีสืบสานวัฒนธรรมไทยของเรานะครับให้ยิ่ง ให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักนะครับแล้วก็เป็น ที่มารวมประชุมกันในการสร้างบุญกุศลในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะรวบรวมกองทุน ในการช่วยเหลือ พี่น้องชาวไทยที่ประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมในตอนนี้นะครับจึงขอเรียนเชิญทุกท่านมาเอาบุญเป็นบุญบันเทิงแล้วก็ได้บุญสนุกสนานกันไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ ผ่านงานกฐินมา จริงครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยว แล้วพบกันใหม่ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ครับสวัสดีครับ
Together at the home, each one with his krathong. As we push away refrain, we can see.